สวัสดีครับ สวัสดีFC ทุกท่านนะครับที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมก็จะพา มาชมทุเรียนเล็ก อีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับผม อันนี้ก็เป็นพันธุ์หมอนทองครับ เพิ่ง ลงหลุมได้1 เดือนนะครับผม นะครับ นี่ก็เพิ่ง นะครับเพิ่งแทงยอดนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ นี่ก็เริ่มยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ ถ้ายอดเริ่มเดินแสดงว่ารากเขา เริ่มหาอาหารได้แล้วนะครับ ผมส่วนดินที่ผมปลูกนะครับเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ แปลงนี้ผมปลูกไว้ทั้งหมด64 ต้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ชมทุกต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ครับ ใบก็เขียวเข้มอยู่นะครับ ช่วงนี้ฝนตกชุกครับก็จะมีนะครับ ตรงนี้เป็นลาบ้างนะครับ ไม่เป็นไรครับก็รักษาได้ครับผม นะครับช่วงหน้าฝนก็เป็นธรรมดานะครับ ช่วงหน้าฝนก็จะมี เรื่องของราแล้วก็เรื่องของแมลงนะครับสำหรับทุเรียนเล็กของเรานะครับ นี่นะครับ นะครับผมนี่นะครับ ผมปลูกระยะห่างนะครับผม10 คูณ 10 เมตรนะครับ ระยะห่างต้นนะครับผม10 คูณ 10 เมตรเลย ครับต้นนี้ก็ นะครับผมใบ ครับผม เริ่มเพลาแล้วนะครับบางใบนี้ก็ โดนเพลี้ยบ้างนะครับ ธรรมดาครับผมครับ ศัตรูพืชรบกวนพืชก็ เป็นธรรมดาครับผมของคู่กันอยู่แล้วนะครับ พวกแมลงพวกเพลี้ยครับผมกับทุเรียน นะครับ กำลัง สวยครับต้นนี้ครับผมกำลังสวยเลย สำหรับ เพื่อนๆหรือพี่ๆคนไหนครับผมที่กำลัง ปลูกทุเรียนเล็กอยู่นะครับก็สามารถ ดูคลิปผมแล้วก็ ไปพร้อมกันได้เลยนะครับเรานะครับผมแนวทางการทำทุเรียนหรือยังไงผมจะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ นี่ก็ยอดนะผม เดินนะผมดีมากนะครับต้นนี้นะครับ นี่ก็ยอด เดินเหมือนกันครับต้นนี้ ใบครับผมเขียวครับผม นี่ก็จะเป็นมันสำปะหลังนะครับผมปลูกไว้ครับ กว่าทุเรียนจะโตครับผมเราก็ปลูก พืชอย่างอื่นได้นะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็ ผมยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ ครับนี่ก็โดนแมลง <laughs> เล่นงานไปนะครับ แมลงส่วนมากจะเป็นแมลงปีกแข็งนะครับส่วนมากที่มากินนะครับ เราต้องคอยเดินอยู่ดูอยู่บ่อยๆนะครับ นี่ก็เขียวดีครับตัวนี้ นะครับ สำหรับ ทุเรียนเล็กนะครับผมอยากให้เพื่อนๆมีไม้นะครับ มัดนะครับอย่างนี้นะครับเพราะว่า ช่วงนี้ลมมันเยอะนะครับเรายึด ให้ต้นทุเรียนของเขานะครับไม่ให้มันโยกนะครับเวลาลมพัดนี้ครับให้โยกแล้ว ระบบรากเขาจะสั่นคลอนนะครับมันจะ เจริญเติบโตได้ช้านะครับ อยากให้เพื่อนๆ เอาเชือกรัดไว้เลยนะครับ ต้นนี้ก็ สวยครับต้นนี้ครับนะครับ ค่อนข้างสวยเลยนะครับ สำหรับการปลูกทุเรียนนั้น การเลือกต้นพันธุ์ผมว่าสำคัญที่สุดนะครับ ต้นพันธุ์อันดับแรกต้นพันธุ์ดีก็ ปลูก อะไรก็ดีนะครับต้นพันธุ์แล้วก็มาดินนะครับอันนี้ก็โดนเพี้ยนะครับ เพี้ยไฟเล่นงานนะครับ สำหรับต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมานะครับ สูงประมาณ 50-60 เซนนะครับ ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ เป็นทุเรียน ใต้นะครับจากชุมพรเลยนะครับ ยอดเดินครับใบ เขียวเข้มนะครับ ถ้า ดินหญ้าขึ้นแบบนี้ครับแสดงว่าดินยังดีนะครับถ้าพื้นที่ไหน หญ้าไม่ขึ้นเลยนะครับแสดงว่าดินเริ่มเสื่อมสภาพแล้วนะครับ สังเกตได้ไม่ยากครับผม ครับตอนนี้ก็ยอดเดินนะครับผม เดินทุกต้นเลยครับยอด ถือว่าสวยนะครับ ตอนเช้าอากาศค่อนข้างดีนะครับวันนี้ครับผมมี โอกาสดีนะครับกรีดยางเสร็จก็มาถ่ายวิดีโอต่อครับผม ครับยอดเดินนะครับ มีใบไม้บ้างนะครับครับผมก็ ดูแลไปครับผม ช่วงหน้าฝนนะครับก็ ธรรมดาครับผม นี่ก็ ใบเริ่มเพลาดแล้วนะครับนี่ครับพวกนี้ครับผม ครับ ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ใบค่อนข้างเขียวเข้มนะครับ ครับผมเอา ไม้นะครับมัดไว้ทุกต้นเลยนะครับนี่ครับ ผมจะมัดเป็นเลข8นะครับ ให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ รัดตรงนี้แล้วก็รัดไม้นะครับเพื่อที่จะ เวลาลมพัดนะครับไม่ให้ต้นเขาโยกอย่างนี้นะครับ ไม้จะช่วยดึงไว้นะครับ นะครับอันนี้ก็ นะครับ หมอนทอง ครับผม ใบเริ่มเพลาด เยอะนะครับตัวนี้ครับ สำหรับ การปลูกทุเรียนเนี่ยผมว่าเป็นการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับผม ครับไหนจะ ขุดบ่อนะครับซื้อต้นพันธุ์ครับวางระบบน้ำนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ นี่ก็ ใบเริ่มเพลาดแล้วนะครับ นี่ก็ ต้นนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ อยากดูคลิปเก่าๆนะครับผมสำหรับ การเลือกซื้อต้นพันธุ์ก็ไปดูได้นะครับย้อนดูได้นะครับ ผมได้ทำคลิปลงมาแล้วนะครับ นี่ก็ยอดก็ เริ่มเดินแล้วนะครับนี่ครับ เดินดีมาก นะครับ ตัวนี้ก็ ครับยอดไม้แล้วครับตัวนี้ นะครับ สำหรับระบบน้ำนะครับตอนนี้ทุเรียนเล็กผมยังวางเป็น ท่อ PE อยู่นะครับ ลองให้โตผมก็จะเปลี่ยนเป็น PVC ทั้งหมดนะครับ นะครับนี่ครับใบนะครับเขียว นะครับเขียวมากเลย ผม ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ นี่ก็มี ใบไม้บ้างนะครับ ก็กำจัดเชื้อราไปนะครับ ใบไม้ นี่ก็นะครับ ใบสวยครับผมเขียวเข้มนะครับ สำหรับ พื้นที่ที่ผมปลูกนะครับอยู่ที่ บ้านนาหลวงครับผม ตำบลคำด้วงอำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานีนะครับ พื้นที่ที่ผมปลูกนี้4ไร่นะครับผมปลูก10 คูณ 10 เมตรนี้4ไร่นี้ ได้64ต้นนะครับ ไร่หนึ่งมันตก16ต้นนะครับถ้าปลูก10 คูณ 10 เมตรนะครับ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของเพื่อนๆนะครับอาจจะปลูก8 คูณ 8นะครับผมอะไรก็ได้ครับผม แล้วแต่ความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นท่อ PE ขนาด 25 มิลนะครับผม ที่ผมซอยมาจากท่อเมนนะครับ ตัวนี้ครับยอด ครับเต็มเลยครับตัวนี้ ก็ ครับใบเริ่มเพลาดแล้วครับตัวนี้ครับ เขียวแล้ว ตัวนี้ก็ยอดครับมาเต็มเหมือนกันครับตัวนี้ นะครับ ครับตัวนี้ก็ ยอดนะครับเดินเหมือนกันนะครับ ครับดินทรายเลยนะครับ ครับดูนะครับดินร่วนปนทรายนะครับของผม ครับนี่ก็ยอดครับมาเต็มแล้วครับ นะครับ นี่ก็ยอดมานะครับ ใบก็เริ่มเพี้ยหลาดแล้วครับตัวนี้ ครับ สำหรับปุ๋ยนี้ผมยัง ปุ๋ยเม็ดยังไม่ใส่ครับแต่ปุ๋ยน้ำนี่ผม ฉีดแล้วนะครับ ฉีดปุ๋ยน้ำนะครับเก็บเพลี้ยเก็บแมลงนะครับ อันนี้เป็น ทุเรียนภูเขาไฟนะครับผมครับหมอนทองนี่นะครับ เป็นภูเขาไฟผมซื้อมาปลูก2ต้นนะครับ ภูเขาไฟ ครับผมยอด เดินดีมากครับผม ครับดินร่วนปนทราย นะครับดูพื้นดินนะครับ นี้ท้องฟ้าก็ครึ้มๆครับผม ครับ นี่ก็นะครับยอดเริ่มนะครับเริ่มปริแล้วนะครับ เริ่มเป็นหางปลาแล้วนะครับ สักหน่อยก็ ยอดก็โผล่มาเยอะกว่านี้นะครับ นี่นะครับมาแล้ว ผมก็ยังใช้สแลนมุงอยู่นะครับช่วงนี้ครับผม ไปอีกสักหน่อยผมก็ค่อยเอาสแลนออกนะครับให้เขาโตสักหน่อยก่อนนะครับ อันนี้เป็นพันธุ์ นกหยิบนะครับ สั่งมาจากใต้เลยครับนกหยิบเนี่ยนะครับผม ครับใบนะครับผม สังเกตจากใบที่เขา แทงขึ้นมาใหม่นะครับใบค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็เขียวนะครับ นกหยิบนี้ผมสั่งมา2ต้นนะครับ นกหยิบ อันนี้ก็เป็น พันธุ์นกหยิบเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ผมใช้ไม้นะครับพยุงไว้นะครับ เวลาเขาโดนลมต้นเขาจะไม่โยกนะครับ เดี๋ยวจะมีพันธุ์อะไรบ้างเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปชมอีกครั้งนะครับผม ต้นนี้เป็นพันธุ์ก้านยาวนะครับต้นนี้ นะครับ ต้นนี้ก็ก้านยาวเหมือนกันนะครับ ครับ ใบก็เริ่มนะครับ เขียวนะครับ ผมสั่งมา ต้นนี้ผมสั่งมาเป็นกล่องนะครับ ใบของเขาจะร่วงเยอะนะครับกว่าจะฟื้นนะครับ อันนี้ก็หมอนทองครับผมนะครับ ยอดนะครับ เดินดีมากครับผมนะครับ สำหรับปลูกใหม่นี้ผมไม่ได้ใช้อะไรรองพื้นเลยนะครับผมใช้แต่ ตัวฟลอริดานนะครับโรย รอบก้นหลุมนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้แมลงเข้าไปรบกวนนะครับผมโอ้อีกอย่างหนึ่งก็ไตรโคโดมาครับผม ราดก่อนปลูกนะครับผมก็ผสมใส่ถังไว้นะครับ แล้วก็ราด ก้นหลุมนะครับเพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับ ใบเขียวนะครับ ผมว่าป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขนะครับทุเรียนนะครับถ้า เขาป่วยหรือว่า เขาเป็นโรคขึ้นมามันจะแก้ไขลำบากนะครับผม ทางที่ดีผมว่าป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับ ตอนที่เขายังเล็กอยู่นะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาผมก็ สั่งมาจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ บางท่านอาจจะไปซื้อที่ ร้านขาย ปุ๋ยหรือว่าร้านเกษตรแถวบ้านก็ได้นะครับผม ไปถามดูนะครับ สำหรับ ไตรโคเดอร์มาที่ผมซื้อมานะครับมันเป็นผงนะครับผม เป็นผงแล้วก็สามารถใช้ละลาย น้ำนะครับแล้วก็มา ใช้ได้เลยนะครับ ไตรโคเดอร์มามันก็มีหลายแบบนะครับผมแบบ เป็นเม็ดข้าวที่เขาเอามาทำก็ มีนะครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับจะใช้แบบไหนนะครับผม นี่นะครับ ใบครับค่อนข้างเขียวนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนปลูกแล้วใบเหลืองแสดงว่า ระบบรากเขา ครับระบบรากเขาน่าจะมีปัญหานะครับ หรือว่าบางคนก็ อาจจะหนักมือใส่ปุ๋ยเยอะไปนะครับ อันนี้เป็น มูซานคิงนะครับต้นนี้ครับผมนะครับ นี่ยอดก็เริ่มมาแล้วนะครับมูซานคิง นะครับ สำหรับทุเรียนเล็กนะครับเพื่อนๆปลูกครับไม่ต้องใจร้อนนะครับผม ค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ บางคนนะครับใจร้อนนะครับผม เพื่อนคนไหนว่าอันนั้นดีอันนั้นดี ไปซื้อตามนะครับทำให้เรา เปลืองตังค์ไปเยอะนะครับผมทุเรียนเล็กไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมแค่ อย่าขาดน้ำนะผมแล้วก็ดูแลเรื่อง เพลี้ยเรื่องแมลงก็ได้แล้วนะครับ บางท่านนี้ใจร้อนครับกลัวไม่สวยครับปุ๋ยนี่โอ้โห มานะครับผม ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับสำหรับทุเรียนเล็กของเรา นี่ก็มูซานคิงครับผม นะครับ มูซานคิง เหมือนกัน นี่ก็มูซานคิงกันนะครับ ครับยอดพึ่ง แตกนะครับผมก็เขียวครับผมถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวนี้ก็ มูซานคิงนะครับตัวนี้ครับผมนะครับ เริ่มมียอดเริ่มมี ยอดแทงขึ้นมาแล้วครับก็แสดงว่า โอเคแล้วครับ ตัวนี้ก็ มูซานคิงนะครับตัวนี้ครับผม นะครับส่วนมากมูซานคิงต้นเขาจะเป็นต้น กิ่งข้างเยอะนะครับผมจะทรงไม่สวยเหมือนหมอนทองนะครับหมอนทองจะเป็นกิ่งกระโดงจะ ทรงเขาค่อนข้างจะสวยกว่านะครับ นี่เป็น พวงมณีครับตัวนี้ครับผมครับ ยอดครับผมเริ่มนะครับผม แทงเริ่ม เขียวแล้วนะครับ อีกตัวนั้นก็เป็นพวงมณีนะครับผม ส่วนมากผมเน้นหมอนทองนะครับ จะมีอื่นๆก็อย่างละ 2-3 ต้นนะครับผม นี่ครับ อยู่ใกล้ๆเลยนะครับเนี่ย ครับผมยอดครับมา เต็มเลยนะครับอันนี้ พวงมณีครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น หลินลับแลผมหลงลับแลนะครับ มีหมอนทองมูซานคิง หลินลับแลหลงลับแลพวงมณี นกหยิบนะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ อาจจะประมาณนี้ครับ คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังสนใจในการปลูกทุเรียนก็เป็นแนวทางได้นะครับผมนี่ครับ อันนี้หลินลับแลครับผมตัวนี้นะครับผม ยอดก็เริ่มนะครับ ยอดเริ่มมาแล้วนะครับผม เริ่มปลีเลยนะครับ ใบอย่างนี้ถ้าเรารักษาได้ครับอีกสักพักเขาก็จะร่วงนะครับผม ใบไหม้นะครับ ใบไหนใบไหม้ที่เป็นลาเป็นไหม้นี้ใบไหม้นี้ ไม่นานก็จะหลุดนะครับผมใบก็เขาก็จะหมดอายุนะครับ ใบไหนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็หลินนะครับผม หลินลับแลนะครับ ครับยอดนะครับผม เดินแล้วนะครับ หลินลับแล อันนี้ก็หลินลับแลเหมือนกันนะครับ นะครับผม นะครับยอดเดินแล้วครับ หลินลับแล หมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นนะครับข้างหน้าก็เป็นหมอนทองทั้งหมดเลยครับ ครับ ยอดครับผม เดินดีมากนะครับยอด ตัวนี้เริ่มใบเพลัดแล้วครับตัวนี้ครับผม ครับ ใบเริ่ม เพลัดหมดนะครับดูใบเขาค่อนข้าง ที่จะใหญ่นะครับผม สำหรับต้นพันธุ์ที่ผมเลือกนะครับเนี่ยครับต้นเขาจะตรงนะครับผม ต้นตรงแล้วก็เสียบสูงนะครับ ก็แล้วแต่แนวทางของแต่ละคนนะครับผมสำหรับผมว่า ต้นแบบนี้ผมปลูกแล้วมันโตเร็วนะครับผม แปลงอีกแปลงหนึ่งที่ผมปลูกไว้ข้างบ้านนะครับเป็นดอกนะครับปีนี้3 ปีนะครับเป็นดอกต้นหนึ่งแล้วนะครับ นี่ครับต้นหนึ่งก็นะครับผมใบนะครับผม เขียวนะครับผมเขียวเข้มมันเลยนะครับ อันนี้เป็น3ใบนี้ก็คือว่ายอดที่เขาแตกมาใหม่นะครับ และทีนี้แก่ตัวเป็นใบเพสลาดนะครับ นี่ครับ ผมก็ใช้ไม้นะครับพยุงไว้นะครับผมนะครับ ใบค่อนข้างใหญ่นะครับ เขียวนะครับ ที่บ้านผมนะครับฝน หยุดมา2 วันแล้วนะครับผมวันนี้วันที่2นะครับ นะครับ นี่ก็ยอด นะครับมาแล้วครับ ฝนตกบ่อยนี้ผมสังเกตนะครับ ต้นทุเรียนเขาจะ ยอดไม่ค่อยมานะครับผม ถ้าฝนหยุดไปสัก อาทิตย์นี้ครับยอดเริ่มมาแล้วครับผม ช่วงหน้าฝนนี้ยอดจะไม่ค่อยเดินเท่าไหร่ครับ นะครับผมนี่ก็ ครับยอดเริ่มปริมาแล้วครับ นะครับ กิ่ง ครับใบผมเขียวนะครับเขียวเข้มนะครับ ยอดครับผม มาครับ นะครับ อันนี้ก็เพิ่ง ใบเริ่มนะครับผมเริ่มมีใบเล็กออกมานะครับค่อนข้างเขียวเข้มนะครับ ทุเรียนเล็กนะครับผม อายุ1 เดือน นะครับ ครับต้นนี้ก็ต้นสุดท้ายแล้วนะครับผมต้นที่64นะครับ สุดท้ายแล้ว ครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ ปลูกทุเรียนนะครับผมมือใหม่ครับผมก็ ไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับผมปลูกใหม่นะครับผม บางคนถามว่าปลูกช่วงไหนดีนะครับผมมัน ก็ แล้วแต่ท่านนะครับแต่ผมว่าผมปลูกช่วงหน้าฝนนะครับผมว่า ไม่ค่อยได้รดน้ำเท่าไหร่นะครับ ก็ดีนะครับผมว่าครับผมก็แล้วแต่ช่วงนะแล้วแต่คนนะครับ บางคนบอกว่าเอ้ยหน้าฝนนี่ฝนมันเยอะไปหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ เป็นในทางของแต่ละท่านนะครับผมว่าถ้าเราปลูกหน้าฝนนะครับต่อไปหนาวนะครับต้นทุเรียนเราจะแข็งแรงนะครับผม เมื่อต้นทุเรียนแข็งแรงแล้วมันจะติดก็คือว่ารากเขาเดินแล้วนะครับ เมื่อเข้าสู่ระยะหน้า หนาวนะครับทุเรียนก็จะมี ภูมิต้านทานมีแข็งแรงกว่าทุเรียนที่ปลูกใหม่นะครับผมเพราะว่าหน้าหนาวนี้ ไม่เก่งจริงนี่ใบร่วงเยอะนะครับผมเห็นมา หลายเจ้าแล้วนะครับผม เพราะว่าทางอีสานนี่หนาวจัดมากนะครับผมหนาว บางวันนี่ร้อนนะผมบางวันนี่หนาวนะครับอากาศมันจะไม่ค่อยคงที่นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ นะครับเป็นแนวทางสำหรับ เพื่อนๆนะครับที่ว่าสนใจในการปลูกทุเรียนนะครับผม ที่จะ เล็งๆไว้นะครับที่จะปลูกอยู่หรือว่ามีแพลน ที่จะทำนะครับก็สามารถนะครับดูคลิปผม แล้วก็ไปพร้อมกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบ การแนะนำนะครับผมการปลูกทุเรียน มือใหม่นะครับ ไปเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ ยังไงผมก็ฝากติดตามช่องลุงบ่าว Channel ด้วยนะครับแล้วก็เพจ Facebook นะครับผมทาง เพจชื่อสวนลุงบ่าว นะครับผมให้ผู้หวด Channel นะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ